จัดชุดในงบ 3,000 บาทนะครับ นี่น้าเบียร์ก็ขึ้นสายต่อช็อคบอกเลยว่าต่อแบบเป็นไงปมเล็กมากนะครับนะ ปมในใจมันเล็กนะครับเล็กน้อยปมเล็กๆไม่มีสะดุดนะครับต่อระยะความยาวเนี่ยไม่ต้องให้มันเข้าไปในรอกนะครับต่อแค่นี้เลยไปถึงปลายนะแค่นี้เลยนะครับหรือต่อสั้นกว่านี้ก็ได้ต่อสั้นต่อยาวไม่ผิดไม่ผิดครับผมต่อแค่ไหนก็ได้นะครับมาดูกันที่ว่าได้อะไรบ้างในชุด 3,000 นะครับรอกอาบูกาเซียเวนเจียนหมุนซ้ายนะครับตัวนี้เป็นหมุนซ้ายนะ ราคาจะอยู่ที่ 1,700 บาทแล้วก็คันตัวนี้เป็น Bison Blue นะครับเป็น Bison Blue F2 นะครับ F2
F1 F2 ถูกแล้ว
ราคาจะอยู่ที่790 บาทนะครับแต่ถ้าสั่งซื้อน้าเบียร์จะบวกค่าท่อไปอีก100 บาทนะต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับนะครับมีรอกนะแล้วก็คันนะครับสายช็อค25 ปอนด์สายช็อคตัวนี้ไม่คิดนะครับอันนี้เราทำเป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าไปนะเวลาจัดชุดนะครับสาย PE 90 บาทนะครับสาย PE 90 บาท กิฟ BPO นะครับ30งัวบ้านล่าช่อน79กบไม้กบกระโดดกบสกล100 บาท กระดี่ไทยสีเหลือง30 บาท กบซุปตา75 บาท กอซิล่า100 บาท ทวินสกิป50 บาท แล้วก็ เท็กซัสหัวงัวแตกนะครับรุ่นหัวงัวแตกนะราคา65 บาทนะครับทั้งหมดนี้นะ จัดไปในราคา 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทแล้วก็มีสติกเกอร์ร้านนะเบียร์แบบนี้ด้วยเดี๋ยวสติกเกอร์จะมีออกใหม่มาเร็วๆนี้นะรุ่นใหม่จะมาเร็วๆนี้นะครับเซตนี้เดี๋ยวเราจะไปมอบให้ลูกค้าเองกับมือเลย อ๋อลืมบอกไปคันจะเป็น weight 87 นะครับ2ท่อนแล้วก็สาย PE จะเป็น PE 1 นะครับช็อค5ช็อค25 ปอนด์สำหรับงานปลาช่อนล้วนๆเลยนะครับเหยื่อก็เป็นงานปลาช่อนโดยเฉพาะเลยสวัสดีครับอันนี้มาส่งมอบเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเบ็ดรอกแล้วก็อุปกรณ์อยู่ในนี้ครบครันนะครับชุด 3,000 บาทอยากจัดก็ทักมา